เมื่อฝาครอบเกียร์และก้านเบรคมือสีซีดจาง เราจะแก้ปัญหาอย่างไร
สวัสดีครับ เรื่องง่ายสไตล์ช่างหลวงวันนี้นะครับ จะ พามาดูวิธีการ wrap นะฮะ อุ้ย ไม่ใช่ wrap โยโย่นะฮะ แต่เป็นการ wrap wrap ไอตัวฝาครอบเกียร์นะครับ ซึ่งตัวนี้มันมันเก่าแล้วนะครับ สีมันจะหลุดลอกหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำสีก็ได้หนึ่ง แต่มาดูวิธีหนึ่งก็คือการการ wrap นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยผมต้องถอด แต่บอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้คือ เพิ่งหัด wrap มือใหม่หัด wrap ก่อนอื่นผมก็ถอดออก จริงๆใช้มือก็ได้นะ แต่ มีเครื่องมือแล้วนะครับ ก็ใช้มันนิดนึง อ่า นะครับ ถอดแค่นี้เอง นะครับ เราก็สามารถถอดฝาตัวนี้ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ wrap ว่า จะ wrap ได้ดีขนาดไหนนะครับ ทีนี้อุปกรณ์ที่เราใช้มีอะไรบ้างนะครับ วันที่ผมจะใช้ก็จะมี หนึ่งนะครับกรรไกรกรรไกร สองคัตเตอร์ครับคัตเตอร์ก็ ปลายแหลมนิดนึงนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนใบใหม่ก็ น่าจะดีขึ้น อ่า ฟุตเหล็กนะครับ อันนี้ใช้ในเรื่องของการตัดสติกเกอร์ ตัวหวีนะครับ หรือแปรงที่ใช้รีดสติกเกอร์นะครับ นี้สั่งจาก Lazada นะครับ หรือจริงๆใช้มือหรือก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นพวก การ์ดต่างๆนะครับ พวกบัตรเครดิตอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน แต่นี่ก็คือ ซื้อจาก Lazada นะครับ ถัดมาอีกอันนึงคือ ปืนลม อ่า โทษทีครับ ปืนลมร้อนนะครับ ปืนลมร้อน ปืนลมร้อน อันนี้เป็นของ Stanley นะครับ หรือถ้า ใครมีที่ไดผมครับ ไดผมของภรรยานะฮะ ของเมียนะฮะ ก็เอามาได้ แต่บอกเขานิดนึงนะครับว่า อ๋อ จะเอามาทำทำ wrap นะฮะ wrap ไอตัวสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ สองพัน นะครับ ความเร็ว หนึ่งกับสองนะครับ ปรับปรับความร้อนได้หนึ่ง หนึ่งกับสองนะครับ อ่า และที่สำคัญนี่ครับ สติกเกอร์ สติกเกอร์ก็แล้วแต่เราชื่นชอบนะครับ อันนี้ผมจะทำก็คือเป็น เป็นตัว Kevlar นะครับ Kevlar นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ชิ้นส่วนแรกที่ผมจะ wrap นะครับ ก็คือตัว ฝาครอบคันเกียร์นะครับ ฝาครอบคันเกียร์ ก็คือตัวนี้ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องเตรียม สติกเกอร์ที่ผมจะใช้นะครับ อันนี้ก็เคยใช้ไปส่วนหนึ่งแล้ว ครับ สติกเกอร์ที่ผมใช้ก็คือตัดก่อนอื่นก็ตัดก่อนนะครับ ให้มีขนาดใหญ่กว่า นะครับ ใหญ่กว่าตัวฝาครอบนิดนึง นะครับ เพราะว่าเราจะต้องพับแล้วก็ เก็บเก็บรายละเอียดตอนท้ายนะครับ อ่าก็คือผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ อันนี้มีเศษอยู่ประมาณนี้ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำความสะอาดตัวผิวตัวนี้ก่อนนะครับ ใช้ แอลกอฮอล์เช็ด ทำความสะอาดเพื่อ เอ่อพวกคราบมันต่างๆนะครับ คราบไขมันต่างๆ เวลา ตัวสติกเกอร์ติดแล้วเนี่ยนะครับ จะไม่ทำให้มันมันหลุดหรือมันพองนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นผมก็เอาตัวสติกเกอร์มา วาง แต่ก่อนอื่นต้องเตรียม ตัวนี้ไว้ด้วยครับ ปืนปืนลมร้อนนะครับ เผื่อไว้ อ่า เริ่มต้นโดยกันผมจะ แกะสติกเกอร์ครับ อันนี้เป็นแผ่น แผ่นสติกเกอร์ที่เราเตรียมไว้นะครับ ผมจะแกะ ออกก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะวางทาบ โดยที่ให้มีระยะนะครับ เผื่อไว้ทั้งสองด้าน อ่า ทั้งสี่ด้านนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องพับ พับเก็บ อ่า แล้วก็แปะทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วก็ไล่ ไล่รีดครับ หน้าที่ ที่เรียบ ครับ พื้น พื้นหน้าสัมผัส ที่มีอยู่คือตามนี้นะครับ ทีนี้มันจะเริ่มเป็น ส่วนพื้นผิวที่เริ่มโค้งนะฮะ ทีนี้เราก็จะเริ่มมา ใช้ตัว ปืนลมร้อนนะครับ ไล่เป่า โอเค ผมจะเริ่มไล่ ไล่เป่านะครับ ก็คือใช้ปืน ปืนลมร้อนนี่ไล่เป่า เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาด้านกว้างนี่ก่อน นะครับ คือชุดนี้ วิธีการคือ เปิดลมนะครับ ใช้เบอร์หนึ่งก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้ แต่ว่าวิธีการคือต้อง เวลาไล่ความร้อนเนี่ยให้ไล่ให้ทั่วนะครับ ไล่ความร้อนให้ทั่วให้ตัวแผ่นเนี่ยมันยืดยืดออก นะครับ พอยืดออกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เริ่มดึง นะครับ ไล่ทำไปนะครับ ไล่ทำไปเรื่อยๆ เป่าให้ทั่วครับ อย่าเป่าเฉพาะจุดนะครับ เป่าทั้งหมดเลย เสร็จแล้วก็ดึง ให้มันยืด ทีนี้ด้านข้าง เวลายืดนี่คือเป่าให้มัน ให้ฟิล์มมันนิ่มนะครับ ให้ฟิล์มมันนิ่ม เพื่อเราจะได้ดึง ผมเปิดไปก็ดีครับเพราะว่า มาแล้วก็ เป่าไปเลย ก็จะไล่ไปเรื่อย ไล่ร้อนทั่ว นี่ก็ใช้มือช่วย ใช้นิ้ว ตรงไหนที่มันย่นก็เป่าอีกรอบหนึ่งเสร็จแล้วก็หนึ่ง ให้ความร้อนให้ได้ทั่วครับ ตรงไหนที่มันมันย่นครับแล้วก็ เป่าอีกรอบ แล้วก็ดึง แล้วก็รีดกลับเข้ามาข้างในครับ โอเคครับอันนี้อันนี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนที่เหลือนะครับคือตรง ส่วนเกินเนี่ยผมก็จะใช้คัตเตอร์ไล่ตัด ให้มีระยะ อาจจะใช้กรรไกรนะครับถ้าถ้า เป็นรายละเอียดเยอะๆนะครับก็ใช้กรรไกรตัด ตัดให้เหลือ ระยะที่แค่พับนะครับจริงก็อยู่ประมาณสัก ประมาณสักเซนหนึ่งนะครับ ให้มันคืนเข้ามานิดนึงเพื่อเราจะ พับเก็บไอ้ตัวขอบนะครับ ตัวริม แต่ถ้าเอาละเอียด อย่างถ้าเป็นข้างในก็ต้องใช้คัตเตอร์ นะครับใช้ตัด ผมไม่ไม่ต้องเหลือเยอะครับก็คือให้เก็บขอบ กันตัวนี้ก็รีดเข้าไปนะครับ อันนี้ใช้ตัว หวีตัวตัวหวีรีดนี้ก็ได้นะ ก็จะมีย้ำนิดหน่อยครับก็ใช้มือช่วยกดรีดเลย เราก็กดครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ส่วนที่อยู่ด้านในนะครับคือตรงเนี้ยนะครับ พูดง่ายเราต้องพับ ให้มี เราอาจจะมาดูตัวนี้ก็ได้นะครับก็คือตัดเป็นวงกลม แล้วก็ ตัวนี้ต้องใช้วิธีการคือ แบ่งนะครับแบ่งเอ่อเป็น เวลาพับอะ ใช้ตัดเป็นชิ้นๆครับให้มียิ่งถ้าชิ้นถี่เท่าไหร่ยิ่งดีครับจะทำให้ ไอตัววงกลมตัวเนี้ย มันเนียนนั่นเองนะครับ ตัดออกมาเนี่ย ทีนี้เราก็จะพับนะครับพับเข้าไปตรงนี้ แต่ทีนี้การพับเนี่ยต้องดูนิดนึงครับเพราะว่าจะมีระยะร่องพับ เพราะนั้นผมจะไล่ตัด ผมจะเผื่อเผื่อเพื่อให้มันพับเข้ามาเนี่ยนะครับ รอยพับตัวนี้ยิ่งถี่ยิ่งยิ่งดีนะในการตัดครับ มันให้ให้เป็นวงกลมมากยิ่งขึ้น อุปกรณ์อันหนึ่งครับอย่าลืมครับแผ่นรองนะครับแผ่นรองตัดสติกเกอร์ โอเคนะครับ แล้วผมก็จะเป่า เป่าให้มันให้มันอ่าสติกเกอร์นี่นุ่มนะครับ แล้วผมก็จะเริ่ม รีดลงไป รีดให้เป่าให้มัน สติกเกอร์มันนุ่มครับ แล้วมันจะยืดตัวได้ระดับหนึ่ง เสร็จแล้วก็ รีดอันนี้ลงไปนะครับ กันด้านนี้ก็ใช้มือช่วย มาแปะ เราก็ไล่แปะไปเรื่อยนะครับ ไล่รีดแล้วก็ดึง ให้ความร้อนให้มัน มันยืดแล้วก็ แปะด้านหลังด้านท้าย ไล่แปะไปเรื่อยนะครับจนครบ นะครับ จนครบทุกด้าน แปะรอบเลย แล้วก็ไล่กดนะครับให้ให้ให้ตัวสติกเกอร์เนี่ย สติกเกอร์ก็จะมีมีความเหนียวอยู่ นะครับถึงเราจะเป่าให้มันยืดก็จะมีความเหนียวระดับหนึ่ง แล้วขณะที่มันเย็นตัวนะครับมันก็จะจะพับนะ ตรงไหนที่เป็นรอยย่นอยู่ก็ ก็จะใช้รีดนะครับเป่าความร้อนเป่า รีด เหมือนให้มันยืดนะครับแล้วก็เราก็ใช้มือนี้รีดเก็บ โอเคก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับกรณีที่เป็นอันนี้เป็นชิ้นส่วนฝาครอบเกียร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นก้านคันเกียร์นะครับเอ่อการการเบรกเบรกมือนะครับเพราะนั้นอันนี้คือเราถอดไปแล้ว นะครับเราก็ถอดตัว ตัวแบบตัวล็อกเบรกออกนะครับ ดันไปข้างหน้านะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อน เราจะใช้คือเฉพาะในส่วนนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องตัดสติกเกอร์นะครับ ให้ได้ให้ให้ได้ขนาดที่คุมกับไอ้ตัวนี้นะครับ คุมตัว ก้านคันเกียร์ก็ผมประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะพับด้านหน้า นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นผมจะตัดสติกเกอร์ ใช้ เท่านี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ทำความสะอาดผิวนิดนึง หลังจากนั้น ผมก็จะ ลอกตัวแผ่น กระดาษออกนะครับสติกเกอร์ออก แล้วก็วางทาบ ผมจะใช้ประมาณนี้นะครับเผื่อไว้ด้านหน้าด้านหลังละ เพราะนั้นจะรีดส่วนบนก่อนนะครับผมจะรีดส่วนบน ทีนี้รีดตัวเนี้ยนะครับมันจะมีโค้งงอเนาะมันจะมีโค้งงอ เหมือนเดิมครับก็คือ ใช้ความร้อนเนี่ยเป่า ผมจะเปิด เปิดตัว ปืนลมนี้ทิ้งไว้ เวลาเป่าเป่าให้ทั่วครับเป่าให้สติ๊กเกอร์เนี่ยมันมันยืด ผมจะดึง ตรงไหนที่ย่นนี่ก็ ลอกออกก่อนแล้วค่อยดึง ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับทีนี้อีกด้านหนึ่งด้านนี้ เป่า เป่าให้มันสติกเกอร์มันนิ่มนะครับ แล้วเราก็ดึง ข้อดีของสติกเกอร์คือ จะเปลี่ยนอะไรได้นะครับข้อดี จะเปลี่ยนสีเมื่อไรก็เปลี่ยน ลอกอันเก่าออกซื้อใหม่มาแล้วก็เปลี่ยนได้เลย แผ่นหนึ่งก็ ราคาก็ไม่แพงครับราคา ห้าหกร้อยบาท แล้วแต่ขนาดไซส์ โอเคครับ ทีนี้ เห็นว่าเรียบมันมันได้ละ เรื่องของความเรียบเกินผมจะตัดออกครับ ตรงนี้ตรงนี้ต้องมีอยู่นิดนึงครับเพราะนั้นผมจะตัดส่วนที่เกิน คือตรงนี้ ใช้หมดละ เพราะว่าจริงๆมันมันแค่พับเข้าไปตรงนี้เฉย โอเคประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็จะมีส่วนเนี้ยที่เราต้องพับเข้าไป นั้นเนี่ยผมก็จะตัดให้เหลือ ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องยัดเข้าไปข้างในเนี่ย อันนี้ก็จริงก็เพิ่ง เพิ่งเริ่มหัด ลอง นั่นดูนะครับ หัดลอง หุ้มสติกเกอร์นะครับแรปดู โอเค ตรงนี้นะครับ อันนี้คือที่เราจะต้องพับเข้าไป ให้นิ่มแล้วก็ ยัดตรงนี้ลงไปครับ เก็บงานตัวนี้ลงไป ส่วนตรงไหนที่มันเกินมาเราก็ ตัดทิ้งไปเลยครับ เราก็ยัด เราก็ไม่ใช่มืออาชีพซะทีเดียวนะฮะ ก็โอเคให้ดูสวยงาม ตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้จะมีตัวล็อกตัวล็อก ผมจะใช้คัตเตอร์ ตัดส่วนที่เกินออก ให้มันนิ่มนิดนึงนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็ยัดลงไป แล้วถึงเวลาเดี๋ยวมันจะ พอมันเย็นตัวมันก็จะจะอยู่ตัวเองนะครับ นี่ก็จะมีส่วนของตรงนี้นะครับด้านหน้า ด้านหน้านี้จะต้อง ตรงนี้ เวลาพับมาเนี่ยมันจะมันจะมีส่วนหนึ่งที่ซ้อนกัน เพราะฉะนั้นผมจะตัดเอา อันหนึ่งออกก่อน เพื่อซ้อนเข้าไปนะครับ อีกอันหนึ่งจะต้องทับเข้าไป ส่วนที่เกินผมก็จะตัดออกนะครับส่วนที่เกิน อันนี้ผมก็จะให้มันมาทับ มันก็จะตัดนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะมีเรื่องของความโค้งเข้ามา ก็ยัดเข้าไปนะครับ เก็บไว้ข้างใน ส่วนนี้ที่อยู่ด้านหน้าแบบนี้เราก็จะรีดรีดเป็น ส่วนที่อยู่ด้านหน้าสูบแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ เป่าให้มันนิ่มแล้วเราก็กดเข้าไป เพราะฉะนั้นส่วนนี้มันจะเกินนะครับผมไม่ได้ตัดออกเพราะว่า ถึงเวลาเรายัดไอ้ตัวก้านตัวล็อกเข้ามาเนี่ย มันจะขวาง ถ้าไม่แน่เราต้องใช้คัตเตอร์ตัดตัดไล่ เพื่อให้มัน แนบในส่วนนี้ นะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะมีตัวยางมามาทำทีนึงนะครับ โอเคก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่เป็นยังไงนี่ ถึงเวลาเวลาใช้งานแล้วก็ ใส่ชุดนี้เข้าไป ก็อยู่ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวก้านนะครับ
หลังจากที่เราแรปตัว ฝาครอบคันเกียร์ไปแล้วครับ อันนี้ผมก็จะมาใส่คืน นะครับ ก็คืออย่างนี้ แล้วเราก็กด ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ในกรณีของฝาครอบคันเกียร์
ใส่ไปเลยคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็
ปิดฝาครอบตัวนี้เข้าไปนะครับ ดันด้านข้างเข้าไป สุดท้ายเราจะได้งานนะครับ ที่แรปแล้วนะครับ ประมาณนี้
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ